ครับเดี๋ยววันนี้พามาดู กล้วยแดงอินโดและกล้วยมาฮอยนะครับ ที่ลงดินไว้วันนั้นนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นกล้วยแดงอินโดนะครับ ที่ลงดินไว้น่าจะประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ ปลูกคู่กันกับแปลงปลูกผักนะครับก็ลายก็สวยงามครับ แทงหลอดใหม่มาเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูต้นกล้วยมาฮอยกันนะครับ กล้วยแฝดหรือว่ากล้วย แคะนะครับนะครับ ด้านใน ปุ๊บนี่ก็ปลูกไว้นะครับ เนี่ยต้นก็ ลักษณะก็สมบูรณ์ดีนะครับ แทง หลอดใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลูกไว้ประมาณ6ต้นนะครับนี่ต้นเล็กๆนะครับต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็กำลังโตครับเนี่ย ลงดินพร้อมกันนะครับ อายุ1 เดือน นะครับตอนนี้ก็เพิ่ง กางใบมาใหม่นะครับ ลักษณะต้นเขานะครับ จะเป็นต้นเตี้ยๆนะครับ อันนี้ต้นน่าจะ สูงประมาณหัวเข่าครับตอนนี้ นะครับ ช่วงลำต้นมัน อันนี้ก็ กางใบขึ้นมาอีกแล้ว นะครับต้นเล็กๆครับ แต่ว่านี่ครับลำต้นข้างล่างก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่เป็นกล้วยมาฮอยนะครับ ตอนนี้จะเป็นสายพันธุ์แบบ กล้วยแฝดนะครับ หรือว่ากล้วยหลายเครือนะครับ ต้นไม่สูงนะครับเนี่ยเล็กๆนะครับตอนนี้มีหน่อมันแล้วนะครับ อันนี้ทำเนื้อเยื่อมาทดลองปลูกนะครับ อันนี้ก็ น่าจะสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณสัก40 เซนได้ครับต้นนี้นะ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับกล้วยมาฮอย ส่วนพวกแดงอินโดเนี่ยก็ต้นสูงใหญ่กว่าเยอะครับ นะครับ นี่ก็ต้นน่าจะประมาณ60 เซนแล้วนะครับตอนนี้60ถ้า รวมใบก็น่าจะเกือบเมตรแล้วครับ ถ้าเป็นมาฮอยก็จะประมาณต้นแค่นี้ครับ ไม่สูงมากครับ ต้นน่าจะ ช่วงเลยเข่าขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆส่วนอันนี้จะเป็นตู้กล้วย มะลิอ่องนะครับ
แวะมาเลยทางเรานำมาบริการถึง
โอเคครับก็ปลูก กับแปลงปลูกผักนะครับเขามีหลายต้นเลยประมาณนี้ครับ